มาแล้วมาแล้วเอ็ม
สวัสดีครับพี่ออส
มาแล้วมาแล้วสวัสดีครับฟาร์มนะครับฟาร์มเต่าชูกาต้า อ่ะเดี๋ยวมีอะไรบ้างเดี๋ยวให้น้องพาดูนะครับ
ครับได้ครับ
นี่ครับช่างเอ็มเมืองพิจิตรที่บอกไว้น้องจัดให้แจ่มๆเลย
อุ้ย ทำไปละ
นี่ครับเต่าเป็นไงเป็นไงเป็นไงน่ารักน่ารักงั้นเลยนะครับมีกี่ตัวนี่ตอนนี้
สิบแปดตัวครับ
สิบแปดเนาะสิบแปด ขายได้เรื่อยๆขายได้เรื่อยๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องบอกราคาแล้วกันนะครับไซส์อะไรอย่างนี้นะมาดูกันได้ครับ
ก็เรื่อยๆครับเรื่อย
มันตรงไหนนะเขาเรียกตรงไหนเนี่ยตรงนี้ เข้าจากราชรถมาเนาะ
อ่า ราชรถค่ะร้าน
ๆใช่ใช่ใช่
อ่า
ก๋วยเตี๋ยวปออุดม
หน้าก๋วยเตี๋ยวอะไรนะ
ก๋วยเตี๋ยวปออุดมก๋วยเตี๋ยวเรือ
อ่าก๋วยเตี๋ยวปออุดมเลยครับก๋วยเตี๋ยวเรือเลยนะครับบ้านน้องเอ็มอยู่นี่เองโอ้โหเป็นไง สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ มีทั้งหมดสองไซส์เนาะโดยประมาณใช่ไหม
ใช่ครับใช่
สองสามใช่ไหม
สอง สองไซส์สองไซส์สองไซส์
สองไซส์ครับ
อืมนี่ครับ อันนี้กี่เดือนนะเอ็ม ประมาณนี้
ประมาณเดือนกว่าครับ
เดือนกว่าเนาะนี่สองนิ้วครึ่งได้แล้วมั้งเนี่ยเนาะ
ใช่ครับสองนิ้วครึ่ง
สมบูรณ์มาก เออลายเขาสวยนี่เขาเชื่องคนนะเนาะไม่กลัวคนเนาะ
เชื่องครับเชื่องไม่กลัวแล้วแล้วก็แล้วก็
เออ
ไม่กัด
ไม่ไม่กัด
เขาไม่กัดเนาะกัด
ใช่
ไม่กัด
คนไหมไม่กัดเนาะ
ไม่กัดไม่กัด
นี่ครับสวยมากอย่างนี้เท่าไหร่เอ็ม
ตัวนี้พันห้าครับ
ตัวนี้พันห้า ไม่แพงนะเพราะพี่ไปจตุจักรมาราคาก็สูงกว่านี้เลยนะอ่ะ มันแล้วแต่ร้านด้วย สวยอยู่นะครับสมบูรณ์ตาเปิด
ไม่มีน้ำมูก
นี่ไม่ได้ทา oil เนาะถ้าทา oil จะสวยกว่านี้อยู่เนี่ยเนาะ
ใช่
อืมไม่มีน้ำมูกอุ้ย
ตัวตรงนู้นเนาะ
ครับ
อะไรไหม
นี่ไซส์เดือนครึ่งนะครับโอ้โหน่ารักเชียว สนใจก็มาดูกันได้หรือสั่งที่ผมก็ได้นะครับที่ผมก็เดี๋ยวเอาไปให้นะครับแล้วก็มันมีที่สำคัญนี่เลยครับ เกียรติที่นะสามอาทิตย์สองที่สามอาทิตย์
สามอาทิตย์ครับ
สามอาทิตย์นี่น้องน้องตัวเล็กๆบางคนอยากจะเลี้ยงตั้งแต่ตัวเล็กๆนะครับนี่ก็มีนะครับ ราคาย่อมเยามากบอกเลย เท่าไหร่ดีช่างเอ็ม
เจ็ดร้อยห้าสิบครับ
เจ็ดร้อยห้าสิบนี่จากฝากจากปากพ่อค้าเลยนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ
สะดือปิดหมดแล้วครับ
สะดือปิดแล้วเนาะอ๋อปลอดภัยแล้วนี่ครับ
ปลอด ปลอดภัยแล้วร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์
เห็นไหมฮะสะดือปิดหมดแล้วนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์เจ็ดร้อยห้าสิบหาที่ไหนได้เต่าชูกาต้า นี่เดี๋ยวผมจัดสักตัวหนึ่งวันนี้ไม่รู้น้องจะให้ตัวไหนนะครับ มาไกลจากตะพานหินเลย ถ้าสนใจก็ติดต่อที่เพจผมก็ได้นะครับหรือติดต่อช่างเอ็มเลยโดยตรงเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวแท็กไว้ให้นะครับ อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรนะ
พออุดม
ปออุดมนะครับที่เลยจากราชรถตรงเข้ามาวัดอะไรนะตรงเนี้ย
วันละวันวันละจังหวัด
ที่ตรง วัดราชชังขวัญนะเส้นเดียวกันนะครับ มามาดูได้ครับหรือว่ามาไม่ถูกก็สั่งที่ผมก็ได้นะครับ แล้วนี่ นี่ว่างทุกตัวไหม
ทุกตัวครับทุกตัว
ว่างทุกตัวเนาะ ครับมาเลือกชมเลือกดูเอานะครับขายเรื่อยๆครับ ของดีราคาถูกที่นี่เลยครับช่างเอ็มจัดให้ครับเมืองพิจิตร เดี๋ยวเราก็ไปใส่เพลง น่ารักว่ะ เอาเขาเรียกว่าอะไรกัน โอเค อันนี้ใบอะไรเนี่ย
ใบหม่อนครับ
ใบหม่อนเนาะ ปลูกไว้เองว่างั้น
ใช่ใช่ครับ
ครับ แล้วเขาสามารถกินผักอะไรได้อีกครับ
กินกวางตุ้งผักบุ้งจีนผักบุ้งนาทั่วไปได้หมดเลยครับ
ก็คือผักที่คนกิน
ใช่แต่
ใช่
ใช่ไหม
ยกเว้นแค่กะหล่ำปีกับผักกาดขาว
เพราะ
เพราะมียา
อ๋อ กลัวยา
ใช่
อืม ยาจากตลาด คือผักธรรมชาติดีสุด
ใช่ครับใช่
เนาะ เก็บผักบุ้งตามนานี่ดีเลยเนาะ
ใช่ครับ
โอเค
ถ้าตามนาเราเราต้องดูด้วยว่าเขาฉีดยาไหมมียาฆ่าหญ้าหรือยาอะไรไหม
อ๋อ อ๋อ โอเค ก็เลี้ยงไม่ยากนะ แล้วก็เสริมอาหารเม็ดเขาใช่ไหมเนี่ย
เสริมอาหารเม็ดสักอาทิตย์ละครั้งสองครั้งครับ
อ๋อ โอเค กันเบื่อเนาะ กันเบื่อ
ใช่
ชอบตัวเล็กจังนะครับ นี่เจ็ดร้อยห้าสิบนะเพื่อนๆ ไม่แพงนะ สำหรับเด็กเนี่ยสบายเลย เริ่มต้นจากตัวเล็กๆเนี่ย ตายง่ายไหม
มัน ไม่ไม่ง่ายนะครับที่เลี้ยงมายังไม่เคยตายเลย
โอ้ตายไม่ง่าย
ยังไม่เคยตาย
แต่เขาไม่ชอบน้ำนะครับ เนาะ
ใช่
เขาเป็นเต่าบกนะครับเพื่อนๆ ยังไงศึกษารายละเอียดการเลี้ยงอีกทีนึงนะครับ แต่เลี้ยงไม่ยากนะเนี่ย เท่าที่ดูเนี่ย
กินอย่าง
กินอย่างเดียว อืม ดูเขาสนุกกับการกินมากเลยนะ อ่า ยังไงก็มาดูกันได้นะครับ นี่ไซส์นี้เจ็ดร้อยห้าสิบ ไซส์นี้เท่าไหร่วะเมื่อกี้
พันห้า
พันห้าเนาะ เออ ลืมไปละ โอเคครับ มาดูกันนะครับ นี่สาวเนยนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลย สุขภาพแข็งแรงทุกตัวเลยนะครับ อันนี้เห็นกับตาเลยนะเนี่ย โอ้โห ใจก็อยากเอาตัวใหญ่ไปเนาะแต่อยากเลี้ยงตัวเล็กมากกว่า แล้วแต่คนชอบนะครับถ้าไม่อยากรอนานก็แพงกว่ากันนิดเดียวเองเนาะ แพงกว่ากันหน่อยเดียวเองครับ มาดูครับนี่สุขภาพแข็งแรงทุกตัวครับนี่ ขี้ที่ดีจะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า ศึกษาการเลี้ยงได้นะครับจาก YouTube ก็ได้นะครับ โอเควันนี้ขอบคุณขอบคุณน้องเนยนะครับพามาดูครับไงมาติดต่อกันได้นะครับ สวัสดีครับ แล้วนะครับสองตัว ผมเอาไซส์เจ็ดร้อยห้าสิบมานะครับสองตัวนี้ ก็ยังไม่รู้เพศเนาะยังดูเพศไม่ได้แต่กลัวเขาไม่มีเพื่อนนะครับเอาตัวน้อยไปนะครับ อยากเลี้ยงตัวน้อยๆรู้สึกอยากเลี้ยงตัวน้อยๆมากกว่า โอเคน้องเนยจัดให้นะครับต่อ อี พี สองจากการทำตู้เต่าชูกาต้านะครับตอนนี้เราไปรับน้องมาแล้วนะครับจากบ้านช่างเอ็มนะ นี่ผมก็มาฉีกใบหม่อนใส่รอน้องเข้ามาอยู่นะครับใบหม่อนก็มาจากบ้านช่างเอ็มนี่แหละครับที่บ้านผมไม่มีนะเดี๋ยวหลังจากนี้ก็คงกินกวางตุ้งแทนเนาะ <laughs> นี่ครับมาเร็ว สองตัวที่บอกครับผมตั้งชื่อให้ว่าถุงเงินกับถุงทองนะครับ ยังไม่ทราบเพศนะครับเพราะว่าเขายังเด็กเกินไปนะครับไซส์นี้ครับเอามาจากบ้านช่างเอ็มครับตัวละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเอง ครับอายุประมาณเห็นช่างบอกเท่าไหร่นะสองสัปดาห์สามสัปดาห์นะประมาณนี้เนาะผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเต่าเท่าไหร่ นี่ครับ นี่ มาอยู่บ้านใหม่กันนะลูกนะอันนี้ถุงเงินก่อนละกันนะครับ ถุงเงินกระดองจะจุดเยอะๆหน่อยนี่เป็นจุดๆๆๆครับความแตกต่างนะครับ ส่วนตัวนี้ถุงทองแต่แนว มาแล้ว จุดจะน้อยกว่านี่เห็นไหมครับอันนี้ถุงเงินนี้ถุงทองจุดจะน้อยกว่านะครับ มาอยู่บ้านใหม่กันนะครับ ขอให้มีความสุขกับการเลี้ยงสัตว์หลายๆชนิดนะครับสนใจเต่า ซูกาต้าติดต่อผมก็ได้นะครับหรือติดต่อที่ช่างเอ็มเลยก็ได้ครับ ขอบคุณครับ บรรยากาศเป็นไง เอ๊ะ ที่ไหนเนี่ยที่นี่มันที่ไหนกันดี แล้วเราจะไปไหนกันดีเรายังไม่คุ้นที่เลย อืม เฮ้ย ถุงทองไปสิเอ็งไปก่อนเลย ถุงเงินบอกว่าเตรียมไปแล้วแหละแต่ไม่รู้จะไปไหนดี แต่เขามีบ้านให้เรานะอืม เดี๋ยวเราเข้าไปอยู่ในบ้านดีกว่า ครับ โอเคเป็นว่าเสร็จสิ้นนะครับวันนี้ กับการทำ กรงอะคริลิกเต่าชูกาต้าครับ น้องถุงเงินถุงทองเดี๋ยวผมจะติดไฟข้างบน เดี๋ยวผมติดไฟข้างบนนี้นะครับ นี่ตู้อะคริลิกประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ เออบางคนไม่รู้ขนาดไหน น่าจะ ผมไม่ได้วัดอ่ะ อันนี้น่าจะหนึ่งไม้บรรทัดเนี่ยเลยมาหน่อยนึง น่าจะสี่สิบห้าเซนป่ะ ไม่แน่ใจนะครับ ผมก็ลืมถามเขามา เนี่ยครับใครสนใจตู้อะคริลิกแบบนี้สั่งผมได้นะ ผมกำลังจะไปกรุงเทพ เนี่ยหรือสั่งได้ตลอดเลยครับห้าร้อยแปดสิบบาท แค่นั้นเองครับ ผมไปดูในเมืองพิจิตรมาแพงกว่านี้ผมไม่บอกว่าร้านไหน เดี๋ยวเขาว่าเอาเนี่ยครับเหมือนกันเลยเป๊ะ มันใสหมดนะครับแต่ผมไม่ได้ลอกกระดาษออกนะ คือผมทำโกงเต่าไง ไม่ได้ลอกกระดาษออกครับ